สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาปี สองพันยี่สิบ นะคะ วันนี้เราก็มาที่อพาร์ตเมนต์ของแม่เปิ้ลนะคะ เราก็จะเตรียมของมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่เปิ้ลนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมนะคะ เราไปเซอร์ไพรส์แม่เปิ้ลกันเลยค่ะ
Happy birthday to
ขอบคุณค่ะ
you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
เย้ น่ารักจังเลย
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิ ด
เอ๊ะมาแม่ชื่นใจหน่อย
มีความสุข มีความสุขมาก ๆ นะคะ
โอ้ยเซอร์ไพรส์
ความตั้งใจอยากเซอร์ไพรส์ในรถ แต่มันทำไม่ได้
อุ้ยปลื้ม
เป่าลูกโป่งในรถนะนี่จะตายแล้วแม่ก็รู้
เอาเหรอ
มันแตก
แตกไปสามลูก ได้ไหมนี่ลูก
เอาเข้าได้ เอาเข้า ค่อยๆเอาเข้าเอาค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว
น้องอิงน้องอิงช่วยแม่ถือหน่อย
อ่ะอ่ะไปไปโอเค ได้ละไปอยาก
แตกนะแตกนะ โอ้ยน่ารักมากเลยแม่แหววถึงว่ามันช้า
จัดฉากในรถไม่สำเร็จ
นี่ค่ะ เราก็เข้ามาในห้องแม่เปิ้ลนะคะ แล้วก็มาเก็บภาพนะคะ แล้วเราก็เตรียมตัวที่จะแกะของขวัญชิ้นแรกของแม่เปิ้ลกันเลยค่ะ ของขวัญชิ้นแรกเป็นของขวัญของป้าโมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะ
ดูจากสีหน้าแม่เปิ้ลแล้วคงจะ
กำลังจะแกะของขวัญป้าโมชิ้นแรกเลยนะคะ
พอใจมากกับของขวัญชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นที่ป้าโมตั้งใจหาให้มากที่สุดเลยค่ะ
สิ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่แม่เปิ้ลชอบ
ดูหน้าแม่เปิ้ลสิคะ มีความสุขอะไรขนาดนั้น โอ้ ที่ได้มาก็คือ เป็นยากิโซบะรสเผ็ดนะคะ เพราะว่าป้าโมบอกว่าแม่เปิ้ลชอบ ชอบอะไรเผ็ดๆ เขาก็เลยตั้งใจไปหามาให้นะคะ แล้วก็กลับมาห่ออย่างดีมากเลยค่ะ
เขาบอกว่านานๆน่ะคาไรโมโนกับไดซุกิ
ห่อแบบเลิศหรูมาก นี่ค่ะ แม่เปิ้ลก็ดีใจมากๆนะคะ สำหรับการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ ถือว่าเราทำสำเร็จนะคะ ปีนี้ มีทั้งช่อเงินด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็กำลังเตรียมของไปที่ร้านนะคะ ตอนเย็นนี้แม่เปิ้ลก็จะมีปาร์ตี้ที่ร้านต่อนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หากใครต้องการอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้แม่เปิ้ลก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย